สาธารณสุขจังหวัดสงขลานะคะเปิดเวทีถ่ายทอดข่าวสารความรู้ความเข้าใจให้กับสื่อมวลชนในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะโดยเฉพาะเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้ากลุ่มเด็กเยาวชนให้เกิดการตระหนักรู้เรื่องของพิษภัยค่ะ โดยสาธารณสุขจังหวัดสงขลานะคะได้จัดกิจกรรมเสริมสร้างพัฒนาศักยภาพสื่อมวลชนและก็ภาคีเครือข่ายของหน่วยงานสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดโดยจัดขึ้นนะคะมีสื่อมวลชนทุกแขนงเข้าร่วมพร้อมด้วยภาคีเครือข่ายและก็ผู้รับผิดชอบงานสื่อสารองค์กรเข้าร่วมสำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็เพื่อเป็นเวทีในการถ่ายทอดข่าวสารเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าสร้างความรู้ความเข้าใจโดยเฉพาะกลุ่มเด็กเยาวชนในวัยเรียนให้เกิดการปรับพฤติกรรมใหม่รู้เท่าทันภัยสุขภาพที่เกิดจากการใช้บุหรี่ไฟฟ้าและก็สร้างความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาและก็ดูแลสุขภาพ ด้านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลานะคะระบุว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมีนโยบายการดูแลสุขภาพประชาชนเรื่องของคนสงขลาแข็งแรงภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยกำหนดกลยุทธ์หลักในการพัฒนาระบบบริการสุขภาพที่มีคุณภาพมาตรฐาน หก กลยุทธ์ โดยหนึ่งใน หก กลยุทธ์ก็คือการสร้างความร่วมมือการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในการพัฒนาด้านสาธารณสุขในทุกด้านการสื่อสารนโยบายการพัฒนาสุขภาพสถานการณ์ปัญหาสุขภาพของประชาชนจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือของสื่อตลอดจนหน่วยงานและองค์กรด้านสื่อสารประชาสัมพันธ์ในการช่วยเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารสู่ประชาชนอย่างกว้างขวางภายใต้รูปแบบวิธีการช่องทางรวมถึงการสื่อสารสังคมหรือโซเชียลมีเดียได้อย่างเหมาะสมดังนั้นนะคะเวทีนี้ก็ถือว่าเป็นการนำสื่อมวลชนนะคะมาเรื่องของพัฒนาและก็รับศักยภาพ การพัฒนาภาคีเครือข่ายต่างๆนะคะก็มีส่วนร่วมในการสื่อสารสุขภาพและก็เพิ่มโอกาสในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารของประชาชนได้อย่างกว้างขวางยิ่งขึ้นสามารถตัดสินใจปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพได้อย่างถูกต้องนะคะซึ่งทำให้ประชาชนมีสุขภาพดีลดการเจ็บป่วยและก็สามารถป้องกันโรคและภัยสุขภาพต่างๆได้อย่างเหมาะสมเรามีเสียงให้สัมภาษณ์ของนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลาค่ะ
บุหรี่ไฟฟ้าเองก็มีโทษเพราะมีนิโคตินแล้วสูดตรงเข้าปอดเลยนะครับ ตรงนี้เองก็จะมีผลกับ ในระยะยาวกับผู้ที่ใช้บุหรี่ไฟฟ้า ประเด็นที่สองลักษณะ ของผลิตภัณฑ์ที่เป็นบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นลักษณะซึ่ง เอาใจวัยรุ่นนะครับ เช่นอาจจะมาในรูปแบบของหลากหลายผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย ซึ่งจะให้พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ย ดักจับได้ยาก อย่างเช่นอาจจะมาในรูปแบบของไอ้ฮาร์ดดิสก์อาจจะมาในรูปแบบของ thumb drive แต่จริงๆแล้วมันคือบุหรี่ไฟฟ้า นะครับ ก็จะให้ผู้พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยซึ่งเราไม่ อาจจะไม่ได้รู้เท่าทันตรงนั้น เขาคิดว่าลูก ไม่ได้ไปยุ่งกับบุหรี่ ซึ่งเป็นบุหรี่มวนแต่เดิม แล้วก็บวกกับประเด็นที่เป็นกลิ่นก็จะไม่ใช่กลิ่นแบบเดิม อาจจะมีทำให้กลิ่นมัน เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะกลิ่นมันหอมหวานมันมันมันไม่เป็น ทำให้คนข้างๆไม่ได้รู้สึกว่ามันคือบุหรี่ไฟฟ้า เพราะฉะนั้นก็จะทำให้ เข้าถึงได้ง่ายนะครับและยิ่งการส่งมาทางส่วนของการช้อปปิ้งออนไลน์บางส่วนนะครับก็ทำให้ตรงนี้เองทำให้เราอาจจะ เด็กหรือเยาวชนก็ตกเป็นเหยื่อ ได้ง่ายนะครับแล้วก็ในส่วนของบุหรี่ไฟฟ้าเองก็จะทำให้เกิดมีอาการของปอดอักเสบ ซึ่งเราก็เจอในส่วนของวัยรุ่นที่มีอาการอยู่นะครับซึ่ง เดิมเนี่ยบุหรี่มวนก็จะเกิดพวกกลุ่มของโรค ปอดอุดกั้นเรื้อรังก็จะเกิดในกลุ่มของอายุเยอะๆหน่อย นะครับแต่ตอนนี้ก็จะเริ่มมีวัยเด็กที่มีมีภูมิแพ้หรือมีอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นนะครับอันนั้นก็เป็นสถานการณ์เลยเป็นที่มาของ การรณรงค์ในวันนี้ในการเรื่องของวันงดสูบบุหรี่ซึ่งเน้นเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งใช้คำว่า stop the lie ก็คือ หยุดให้บริษัทได้โกหกหรือบิดเบือนข้อมูล ต่างๆนะครับให้ข้อมูลที่ข้อข้อมูลที่เป็นจริงกับ พี่น้อง